ใกล้ชิดติดข่าว
เร่งถ่ายปกอัลบั้มชุดพิเศษภาษารักจากดอกหญ้าสองเสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับสาวดอกหญ้าต่าย อรทัยโดยครั้งนี้ขนทีมงานยกกองไปไกลถึงจังหวัดราชบุรีถ่ายทำกันกลางไร่อ้อยท่ามกลางวิวทิวทัศน์พร้อมสัมผัสกับบรรยากาศที่สวยๆวันนี้แฟนทีวีเลยถือโอกาสนำภาพเบื้องหลังการทำงานของสาวดอกหญ้ามาฝากแฟนๆก่อนใครครับ
โอ้แปลกแท้ใจ แอบรักคิดถึงเขาอยู่ได้ ปักจิตใจอยากพบเห็นหน้า
สำหรับอัลบั้มชุดพิเศษภาษารักจากดอกหญ้าสองนะคะก็เป็นอัลบั้มต่อเนื่องจากอัลบั้มชุดพิเศษภาษารักจากดอกหญ้าหนึ่งนะคะซึ่งแฟนเพลงก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็อบอุ่นมาตลอดเช่นเดียวกันอัลบั้มชุดนี้ก็ได้รวบรวมงานเพลงนะคะเชื่อว่าเป็นบทเพลงที่แฟนเพลงหลายๆท่านยังอยู่ในความทรงจำแล้วก็เชื่อว่ามีหลายงานเพลงนะคะที่จะส่งมอบเป็นกำลังใจให้กับแฟนเพลงที่ได้ฟังในอัลบั้มชุดนี้นะคะก็ฝากไปด้วยนะคะ
เขาคิดถึงอยู่
ใกล้ชิดติดข่าว
ได้ฟังเพลงเตือน อย่าเลือนลับ